ความเห็นใจ ด้วยความยากจนเลยต้องอดทนเกินใคร ยึดถือถูกต้องต้องมาก่อนความถูกใจ ตรงมาตรงไปปากร้ายแต่ใจดี สมยาอ้วนดำถึงอ้วนถึงดำแต่ใจดีดี จิตวิญญาณเด็กวัดเราธนบุรีเอ่ยชื่อไปต้องรู้ดีโทนทองสุขแก่น ก่อตั้งหน่วยกู้ภัยสยามนนท์เพื่อช่วยดูแลสังคมที่วุ่นวายให้มันดี เหตุด่วนเหตุร้ายคอขาดบาดตายก็ช่วยฟรี อดอยากปากแห้งถ้าให้เราช่วยก็ยินดี อยากมอบสิ่งดีๆเพื่อตอบแทนสังคม สมยาอ้วนดำถึงอ้วนถึงดำแต่ใจดีดี
ผลิตรายการโดย t_amulet สตูดิโอและบริษัทพระเครื่องเมืองไทย
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับพบกับผมโทนบางแคนะครับในรายการหยิบกล้องส่องพระนะครับเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับพร้อมแล้วก็วันนี้มีพระนะครับต้องบอกว่าเป็นขุนพลแดนอีสานนะครับซึ่งท่านเป็นพระอริยะองค์หนึ่งที่ผมนับถือมากนะครับแล้วก็ต้องบอกเพื่อนๆสมาชิกว่าพระของท่านเนี่ยน่าสนใจแล้วมีเยอะมากรุ่นนะผมว่าท่านเป็นพระที่สร้างพระแล้ว เยอะมากนะมากรุ่นที่สุดในในในจำนวนสาย สายกรรมฐานเลยก็ว่าได้นะอ่ะพร้อมแล้วไปชมกันครับผมเอาเหรียญอาจารย์ฝั้นอาจารโรนะครับวันนี้ผมเอาเหรียญรุ่นสามนะครับรุ่นสามมาให้ดูรุ่นสามนี่ต้องบอกก่อนว่าเป็นเหรียญหายากนะ รุ่นสามเนี่ยเป็นเหรียญหายากมากนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเหรียญรุ่นสามให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเหรียญที่เห็นอยู่หน้าจอเนี่ยคือเหรียญรุ่นสามนะครับเดี๋ยวหยิบเหรียญสวยก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตำหนิผมเอามาเทียบเคียงให้ดูนะครับ นี่คือเหรียญ รุ่นสามนะครับเวลาเราหยิบขึ้นมาเนี่ยหนึ่งเลยนะครับเหรียญอาจารย์ฝั้นเนี่ยจะมีลักษณะที่หนา เกือบทุกรุ่นนะหนาประมาณนี้เกือบทุกรุ่นนะครับเกือบทุกรุ่นนะครับและลักษณะเด่นเลยนะครับของอาจารย์ฝั้นเนี่ยพอหนาแล้วต้องไม่บวมเห็นไหมครับ เหรียญไม่นูนไม่นูนหลังออกหลังไม่นูนออกหน้าไม่หลังไม่นูนหน้าไม่นูนเห็นไหมครับ หลังไม่นูนหน้าไม่นูนไม่ไม่นูนออกมานะครับอ่ะเสร็จปุ๊บนะครับเวลาหยิบขึ้นมาจำผมไว้นะเวลาหยิบเหรียญอาจารย์ฝั้นขึ้นมาส่องใบหน้าท่านก่อน นะครับ ต้องบอกว่าแม่พิมพ์เนี่ยนะครับจะเวลาท่านเห็นอาจจะจะสงสัยว่าเฮ้ยเอ๊ะทำไมมันเหมือนรุ่นแรกจังนะครับเขาใช้แม่พิมพ์อ่าเขาใช้แม่พิมพ์เดียวกันนะครับแต่เขาคัดพิมพ์ไปเรื่อยนะครับคือทำให้ความคมชัดใช้แม่แบบต้นแบบก็ด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบเดียวกันหมดนะครับ เหรียญอาจารย์ฝั้นนะครับเวลาเราหยิบขึ้นมานะครับเวลาส่องหน้าไปหน้าจะคมลึกนะครับหน้าเนี่ยตรงหน้าหน้าของหน้าของอาจารย์ฝั้นนะครับ จะคมลึกมากนะครับคมลึกมาก นะครับต้องบอกว่า คมลึกนะครับ อ่าคมลึกเห็นไหมครับ คมลึกมากนะครับตานะครับตาลึกเห็นไหม เป็นสันนะครับตรงแก้มนี่เป็นสันเลยนะครับแต่มันมีทีเด็ดตรงนี้ครับ มันมีทีเด็ดตรงนี้สมัยก่อนเขาดูกันเนี่ยนะครับดูเส้น นะครับดูเส้นใต้นี้ต้องแตกคมๆนะครับเส้นนี้ต้องคมนะครับ อ่าเห็นไหมคมเห็นไหมแล้วตรงเหนือเส้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะตรงนี้นะ <coughs> มันจะมีคล้ายๆเม็ดไข่ปลาหรือว่าตรงคล้ายๆเขาน่าจะแกะเหมือนเป็นเขาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะของของท่านนะครับถ่ายแบบแกะแกะแม่พิมพ์นะตั้งใจไว้นะครับนะครับเราจะส่องไปเราจะเห็นเลยต้องคมๆนะเม็ดมันจะมีเม็ดเล็กๆนะครับ ต้อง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 ส่องแบบเอียงๆนิดหนึ่งนะครับ อ่าเห็นไหมครับ มันจะมีอยู่ประมาณคล้ายๆคล้ายๆตาสับปะรดอะนะครับประมาณสัก สามสี่ เม็ดนะอยู่ตรงนี้นะครับคมๆเลยเนี่ยเป็นก้อนๆเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้เม็ดสามเหลี่ยมเม็ดสามเหลี่ยมประมาณประมาณสี่เม็ด นะประมาณสี่เม็ดนะครับชัดๆนะครับเม็ดใหญ่สามเม็ดเล็กหนึ่งเนี่ยตรงนี้ต้องคมนะครับอ่าแล้วช่วงคางตรงนี้นะ ช่วงตรงนี้ไปถึงตรงนี้เนี่ยนะครับห้ามล้มนะต้องเป็นสัน ต้องเป็นสันอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ เป็นสันเลย นะครับแล้วตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับช่วงตรงนี้นะครับมันจะมีเป็นเขาเรียกว่าปากกานะครับปากกานะครับตรงนี้ตรงนี้เป็นปากกาเล็กๆแทงๆมาแหลมๆนะครับอันนี้สูตรการดูแบบโบราณนะแบบสมัยสมัยผมเริ่มเล่นพระใหม่ๆเลยนะครับ เห็นไหมครับมีเนื้อแทงออกมาเล็กๆนะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนอ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเล็กๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเล็กๆนิดเดียวนิดเดียวเป็นเป็นเนี่ยหัวเหมือนคล้ายๆปลายเข็มออกมานิดเดียว นะครับเห็นไหม อ่า คมเลย <coughs> นะครับเหนือจมูกนะครับเออเหนือริมฝีปากตรงนี้นะครับมันก็จะมีเส้นเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับอ่าต้องต้องดูสังเกตดีๆนะครับอ่าเหนือเหนือริมฝีปากเห็นไหมครับ เป็นเม็ดเกินเล็กๆน้อยๆเห็นไหมเห็นไหม ชัดนะอ่ะโอเคนะครับ เสี้ยนบนเหรียญตรงนี้นะครับเสี้ยนบนเหรียญที่ขึ้นเนี่ยพวกนี้ นะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับท่านต้องสังเกตดีๆนะครับต้องคมชัดนะครับต้องคมชัดมากๆนะครับท่านจะดู เหรียญนะครับทุกเหรียญจะต้องคมชัดแบบนี้นะครับจำให้แม่นนะครับแล้วก็ดูความคมชัด ของเหรียญเห็นไหมครับอ่ามาดูเม็ดนะครับเม็ดพระศกของท่านนะครับเม็ดพระศกของท่านตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะต้องขึ้นเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยนะครับอ่าแกะดีมากนะครับแกะได้ แกะพิมพ์ได้แบบ ละเอียดงดงามนะครับต้องบอกว่าละเอียดแล้วก็งดงามมาก อ่ะโอเคเห็นไหมเอ่ย แหมมันไม่ชัดอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเคแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหม ละเอียดมากนะครับแล้วงดงามมากนะครับ อ่า ตาท่านนะครับตาท่านลึกมากนะครับแล้วก็เป็นแท่งนะครับชัดเจนนะครับ อ่าตาท่านนะครับเป็นแท่งชัดเจนนะครับ ลาย นะครับไม่ว่าลำตัวลำคอสังกตินะครับเส้นสาย ชัดเจนนะครับตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับเขียนว่าอาจารย์ฝั้นอาจารย์โล นะครับอาจารย์ฝั้นอาจารย์โลเส้นแตกต่างๆนะครับต้องคมอย่างเส้น อย่างเช่นตรงนอหนูอย่างนี้นะครับเส้นตรงนี้แตกต้องคมนะครับเส้นตรงนี้ต้องคมนะครับอ่าชายสังกติตรงนี้แทงต้องคมนะครับปลายสระโอตรงนี้แตกต้องคม ตรงนี้ก็ต้องคมนะครับเป็นเม็ดเนี่ยที่มันมีปลายแตกออกมาเนี่ยต้องคม ต้องคมชัดเป็นปื้ดไม่ได้นะครับเป็นปื้ดไม่ได้ต้องคมชัด นะครับต้องคมชัดนะครับอ่าแล้วขอบเนี่ยหูเจาะเล็กๆนะครับแล้วขอบเป็นสันตั้ง บนขอบเนี่ยมีรอยกลึงด้วยนะ เป็นรอยกลึงพิมพ์นะครับเป็นรอยกลึงพิมพ์นะครับบนขอบเนี่ยนะครับเราจะเห็นหูเจาะเล็กๆนะครับอ่ามาดูอีกเหรียญหนึ่ง ว่ามีเหมือนกันไหม นะครับเห็นไหม อ่าปลายคางนะจำไว้ผมไว้แต่มันจะมีเม็ดอยู่ปลายคางตรงนี้ เส้นนี้มันต้องคมอยู่แล้วแต่เม็ดมันจะมีเม็ดอยู่เงี้ย เก๊ทำไม่ได้มันมีอยู่ประมาณสี่ห้าเม็ดแต่ตรงเนี้ยเก๊ทำไม่ได้ ตรงเนี้ย อ่าเม็ดมันจะมันจะมันจะใหญ่สามเล็กหนึ่งอ่าเห็นไหม เห็นไหมอันนี้คือเหรียญที่มีการเก็บไม่ดีนะมีผิวเปิดไปบ้างอ่าผิวมันเป็นเขาเรียกว่าผิวเปียกนะครับเห็นไหมยังคมเลยเม็ดพระศกก็คมเส้นบนเหรียญคมเห็นไหมครับ อ่าตัวแตกต่างๆที่ผมบอกไปตั้งแต่เหรียญเมื่อกี้นะครับ คมเห็นไหมครับ คมเนี่ยเส้นนี้เห็นไหม เส้นเนี้ย ขนาดขนาดนะมีผิวคมยังคมเลยนะ คมนะครับ เออคมต้องคมแบบนี้นะครับ ต้องคมนะครับอ่าคมนะครับทุกอย่างต้องคม นะครับคมชัดนะครับอ่ะแล้วพลิกหลังท่านพลิกหลังครับ เวลาพลิกหลังมานะครับเหรียญรุ่นนี้จำผมไว้นะ เหรียญรุ่นนี้นะครับเจาะปิ้นเล็กๆแล้วก็ขอบเนี่ยจะปิ้นตั้งแบบนี้ เจาะเล็กๆนะแล้วขอบเนี่ยขอบเนื้อเกินเนี่ยจะปิ้นตั้งแบบนี้นะครับแล้วดูที่ขอบเนี่ยมันจะมีรอยกลึงพิมพ์นะครับเป็นเส้นเป็นเสี้ยนนะครับขอบนี้ต้องเป็นสันนะ ขอบในต้องเป็นสันตั้งห้ามล้มนะครับอ่าเส้นแตกนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้นะ นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีก้อนเนื้อเกินก้อนหนึ่งตรงนี้นะครับตรงนี้นะแล้วก็จะมีเส้นแตกผ่าลงมา ตรงนี้มีเส้นแตกนะครับ ตัวตัวนี้ยันตัวนี้นะครับจะมีเส้นแตกตรงนี้ด้านใน นะครับตัวนี้มีเส้นแตกตัวนี้จะเป็นเส้นขนแมวแตกตัวนี้จะเป็นเส้นแตก นะครับใต้พศ เลขห้ากับพศเนี่ยจะแตกไปถึงกันเนี่ยจะแตกเป็นอย่างนี้หนึ่งเส้นสองเส้นแล้วก็โผล่ไปถึงพอพาน เห็นไหมครับอ่าแล้วเวลาส่องนะโอ้โหนี่ผมจะบอกให้เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมปะทะแสงให้นะ เสี้ยนเนี่ยเต็มเหรียญเลยนะอ่าเดี๋ยวผมให้ดูทีละจุดที่บอกไว้นะครับเนื้อตรงทอนะครับจะเขียนว่าทอนะครับ เห็นไหมครับมีเนื้อเกินเห็นไหมแล้วมีเส้นแตก นะครับอ่า มีเส้นแตกนะตรงยันเห็นไหมครับ อ่ามีเส้นแตกตรงคอควายไปถึงยันนะครับ อ่ามีเส้นแตกเฉียงนะครับอ่าเลขห้าพอพานเห็นไหมครับเลขห้าถึงพอพานมีเส้นแตกเห็นไหมครับ อ่าแล้วก็รอเรือนะครับเส้นแตกขึ้นไปนะครับอ่าแล้วขอบเนี่ยนะครับ ขอบเนี่ยต้องเป็นบอกต้องบอกว่าเป็นสันคมเลยนะครับอ่าต้องบอกว่าขอบเนี่ยนะครับขอบเนี่ยเป็นสันคมแบบนี้นะครับ เห็นไหมตัวหนังสือเป็นแท่งคมชัด นะครับอ่าเวลาปะทะแสงปุ๊บเนี่ยนะครับเวลาส่องกับแสงเนี่ยเส้นสายฝนหรือว่าเส้นขนแมวจะขึ้นเต็มเหรียญเลยนะ อ่าแล้วขอบปิ้นตั้งอย่าลืมนะครับอ่ามีกับทุกพระในปีในศิลปะเหรียญแบบนี้ต้องปิ้นตั้งแบบนี้นะครับอ่าดูอีกเหรียญหนึ่ง เห็นไหมครับอ่าอันนี้ไม่ปิ้นอันนี้บนไม่ปิ้นนะปิ้นนิดเดียวเห็นไหมครับเจาะลึกเล็กนะบนไม่ปิ้นมาปิ้นขอบนี้เห็นไหม อ่าเห็นไหม อ่าแล้วก็ไอ้เส้นเสี้ยนเนี่ยเส้นเสี้ยนตรงพิมพ์เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยที่เป็นรอยๆบนบนขอบเนี่ยนะครับที่เป็นขนแมวบนขอบเนี่ยนะผมบอกให้ต้อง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 มีนะแล้วก็ต้องคมชัดเห็นไหมครับรอยแตกที่บอกไปเมื่อกี้นะครับตำหนิรอยแตกเส้นขนแมวรอยแตกพวกนี้ต้องคมนะเนื้อเกินตรงทออต้องคมนะครับแต่สุดท้ายนะครับถ้าหยิบขึ้นมาแล้วนะครับหน้าชัดคมชัดทุกอย่างชัด ให้ดูให้ดูตรงนี้ครับหยิบขึ้นมานะ หยิบขึ้นมาครับประกบเลยนะครับนี่นะครับอ่ะผมประกบให้ดูเลย หยิบขึ้นมานะ นี่นะครับหยิบหน้าเหรียญขึ้นมาอย่างนี้นะถ้ามีร่องนี้แท้เลยนี่ตรงนี้ ดูนะ ผมประกบให้ดูว่ามีจริงหรือเปล่า นะครับเห็นไหม นี่ครับถ้ามีร่องนี้แท้เลย เห็นไหมครับนี่ดู อ่าไม่ต้องส่องกล้องกันเนี่ยชัดๆเลยเนี่ยเห็นไหมนี่เห็นไหม เห็นไหม อ่าเห็นไหม ตัวตัดนี้เลยนะต้องตัวตัดนี้นะรับพลิกมาครับมีอีกสามท่อ นะครับพลิกมานะอยู่ด้านล่างนะอยู่ที่อ่าอยู่ที่ ห้าสี่นาฬิกา สี่นาฬิกานะครับอ่าตั้งเหรียญอย่างนี้นะ ตั้งเหรียญอย่างนี้ก่อนตั้งเหรียญให้ตรงอย่างนี้ก่อนนะครับตั้งอย่างนี้นะแล้วพลิกมานะครับที่สี่นาฬิกา นะครับอ่าที่สี่นาฬิกานะ อ่าดูนะครับ ที่สี่นาฬิกามีหนึ่งท่อนี่ตรงนี้ เห็นไหมครับท่อใหญ่ที่ห้านาฬิกามีอีกหนึ่งท่อ ที่ห้านาฬิกาสามสิบมีอีกหนึ่งท่อเห็นไหม หนึ่งสองสามถ้ามีสามท่อฝั่งนี้แท้เลยนะครับ อ่าชัดเจนนะ อ่าแล้วก็นะครับอ่าเนี่ยผมให้ดูแบบไม่ต้องส่องกล้องนะ หนึ่งเห็นไหมหนึ่งอ่า สองอ่า สามเห็นป่ะแล้วก็พลิกมาฝั่งนี้ นี่ผมให้ดู เห็นไหมครับท่อใหญ่ๆชัดๆเลยนี่นะ เห็นไหม นี่เลยนี่ชัดๆเลยเพื่อนๆ คือบางทีท่านอาจจะเฮ้ยมันตรงไหนวะนี่ ชัดๆเลยนี่เห็นไหม ชัดๆเลย นะครับจริงๆมันมีข้างบนอีกนะข้างบนเนี่ยจะเป็นเฉียงๆนะครับแต่ว่าผมผมกลัวท่านลืม นะครับตรงบนข้างบนตัวตัดเนี่ยมันจะเป็นเฉียงๆแล้วมันเป็นติ่งตรงนี้นิดหนึ่งแต่กลัวท่านลืมก็จำแค่นั้นพอมีแค่ที่ผมบอกก็แท้แล้วนะครับแล้วหูนะครับคอเหรียญนะจำไว้นะจันฟั่นนะพอพอพอตัวตัดขึ้นมาตรงนี้นะ ตรงนี้มันจะหนาตรงนี้มันจะบาง นึกภาพออกไหมครับอ่าเหรียญเนี่ยหนาใช่ปะพอมาถึงข้างบนเนี่ยเหรียญมันจะบาง เพราะอะไรเหรียญมันยกขอบเห็นปะ นี่เห็นปะ ตรงนี้มันจะหนา แล้วตรงนี้มันจะบางถ้ามันจะเหลือถ้ากับมันจะมี มันจะมีเว้าตรงนี้ฟืบเข้าไป เห็นปะเว้าเนี่ยเว้าเข้าไป อ่าเห็นไหมนี่คือเหรียญอาจารย์ฝั้นรุ่นสามนะครับซึ่งโคตรหายาก นะครับผมว่าผมว่ารุ่นนี้หายากไม่แพ้รุ่นแรก นะครับผมว่าเหรียญรุ่นนี้หายากไม่แพ้รุ่นแรกนะครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือเหรียญอาจารย์ฝั้นอาจารย์โลรุ่นสามผมบอกว่าหายากจริงๆนะครับแล้วก็มีมูลค่าหลักแสนนะครับแล้วก็เพื่อนๆสมาชิกครับตอนนี้ในภาวะโรคระบาดแบบนี้นะครับร้านผมที่พันทิพย์เนี่ยยังไม่ได้เปิดนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่ามันช่วงวิกฤตเนาะเขาก็เลยยังสั่งปิดอยู่นะครับก็อาจจะเปิดได้เดือนหน้านะครับสิ้นเดือนนี้อาจจะอาจจะดูสถานการณ์แล้วก็อาจจะเปิดได้ต้นเดือนหน้านะครับแต่ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าจะเปิดได้หรือเปล่า ช่วงนี้ท่านใดอยากจะขายพระผมเนี่ยก็รอเก็บไว้ก่อนรอนิดนึงนะครับหลังถ้าหลังจากร้านเปิดได้เมื่อไหร่ผมบอกให้ผมเต็ม เตรียมกระสุนไว้ลุยกับท่านเต็มที่ก็เตรียมมาแล้วกันนะครับก็ยังรับเช่าพระเหมือนเดิมแต่ว่าตอนนี้ต้องขอพักนิดนึงนะครับเนื่องจากโรคระบาดเนาะอ่าแต่ว่านะครับยังมีไลฟ์สดมีอะไรแบบนี้ตลอดนะรายการผมยังมีทุกวันนะครับก็ติดตามกันได้สามทุ่มนะครับตอนเช้าเก้าโมงอะไรก็ติดตามรายการได้ปกติโอเคครับวันนี้ผมโทนบางแคไปก่อนขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง คุ้มเมืองเหนือ โดยโจ๊กลำพูน และพัดคูวิบูลย์ศิลป์ นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับ การออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า สาม ห้า ห้า แปด เจ็ด สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เก้า หก ศูนย์ สอง แปด